สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่วิดีโอของเราอีกครั้งนะครับ ในวันนี้นะครับเราจะมาทำคลิปที่ทุกคนเนี่ยขอเข้ามากันเยอะมากนะครับ แบบอยากให้เรามาเล่าในประเด็นเรื่องของ ARM กับตัว Qualcomm นะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมอยู่ดีๆเนี่ย ARM ถึงส่งจดหมายล่วงหน้า 60 วันเพื่อขอยกเลิก license ในการออกแบบชิปกับ Qualcomm นะครับมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะครับ แล้วมันจะส่งผลกระทบอย่างไรต่อการผลิตชิปของ Qualcomm ในอนาคตนะครับ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาไล่ฟังกันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยสำหรับหลาย ๆ คนที่เป็นฝั่ง consumer base แบบ consumer base แล้วไม่ได้ติดตามในเรื่องของข่าว IT หรือว่าข่าวด้านของ semiconductor ต่าง ๆ นะครับ อาจจะไม่คุ้นเคยกับบริษัท ARM นะครับ ผมขอปูพื้นหลังให้นิดนึงแล้วกันนะครับว่าจริง ๆ แล้ว ARM นะครับเป็นบริษัทที่เขาไม่ได้ผลิตตัว CPU นะครับ คือเขาไม่ได้ผลิตเป็นชิปแบบที่คุณสามารถเอาไปใส่ในเครื่องได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่เขาขายเนี่ยมันคือเรื่องของตัว ISA หรือว่า Instruction Set Architecture นะครับที่อยู่ในรูปแบบของ RISC Computer เนาะแล้วก็ขายในเรื่องของพิมพ์เขียวของตัว CPU นะครับในชื่อทางการค้าที่เรียกว่า Cortex หรือพูดง่ายๆนะครับก็คือว่า ARM เนี่ยเป็นบริษัทที่ขายพิมพ์เขียวของ CPU เนี่ยให้กับบริษัทต่างๆ เพื่อที่จะเอาไปผลิตเป็น SoC หรือว่า System on Chip ของตัวเองนั่นเองนะครับ ซึ่งต้องพูดเลยว่า ARM เนี่ยเป็นเบื้องหลังของชิป เรียกได้ว่าเยอะมากๆ ในฝั่งของ RISC Computer ในท้องตลาดนะครับ เรียกว่าบนโลกนี้ตอนนี้ถ้าคุณพูดถึง RISC Computer เนี่ยคุณก็ต้องพูดถึง ARM ครับ เพราะว่าเขาใหญ่จริง ๆ นะครับ คู่แข่งที่เป็น Open Source อย่าง RISC-V เนี่ยก็คือเรียกได้ว่าหายไปเลยนะครับ เมื่อคุณเจอ ARM เข้าไป 1 แมตช์นะครับ เรียกว่าใหญ่จริง ๆ ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ ใหญ่ขนาดที่ Apple ก็ต้องขอซื้อ license ใหญ่ขนาดที่ Qualcomm ก็ต้องขอซื้อ license นะครับ คิดดูแล้วกันว่าใหญ่ขนาดไหนทีเดียวนะครับ ทีนี้โดยปกติแล้วเนี่ยสมมติว่าคุณเป็นเจ้าของบริษัทนะครับ แล้วคุณอยากที่จะผลิตตัว CPU ออกมานะครับ โอเคหนึ่งก็คืองั้นคุณก็ไปวิจัย คุณมีเงินเยอะ คุณก็ไป R&D ในเรื่องของ ISA ในเรื่องของ CPU design ทั้งหลายนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าไม่มีใครอยากจะมานั่งทำอะไรอย่างนี้หรอกครับ เพราะว่ามันใช้เงินค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ compatibility กับชาวบ้านชาวเมืองเขาเนี่ยก็บ่มีเนาะ ดังนั้นเนี่ยอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจนะครับ ก็คือการไปขอซื้อ license ของ CPU design จากบริษัทต่างๆนะครับ ซึ่งในวันทุกๆวันนี้หลักๆ แล้วถ้าเป็นฝั่ง RISC Computer เนี่ยอ่ะถ้าเป็น Open Source คุณก็จะมี RISC-V เนาะแต่ถ้าคุณต้องการแบบเป็น proprietary อ่ะเสียเงินนะ วันนี้ก็ต้องพูดถึง ARM เจ้าเดียวแหละ เพราะว่าเขาก็ใหญ่จริงเหมือนที่เราบอกเมื่อกี้นะครับ เวลาเราไปขอซื้อ license กับไปขอซื้อ license เพื่อที่จะมาใช้งานจริงๆเนี่ยครับ มันก็จะมี license หลากหลายรูปแบบให้เราสามารถเลือกซื้อได้ตามการใช้งานของเรานะครับ เพราะว่าองค์กรแต่ละองค์กรที่มีการผลิตชิปออกมาเนี่ยเขาก็มีความต้องการที่แตกต่างกันเนาะ ซึ่ง ARM ก็ต้องตอบสนองในเรื่องนี้ด้วยการขาย licensing ในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนะครับ อารมณ์เหมือนกับเวลาเราไปซื้อรูปภาพในแบบ Shutterstock อะไรอย่างเงี้ยครับว่าเฮ้ยคุณมี license แบบหลาย ๆ แบบให้คุณเลือกใช้งาน เช่นอ่ะคุณใช้งานในเชิงของ องค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรอย่างเงี้ยอ่ะ non commercial ได้ หรือว่าคุณซื้อแบบ commercial ได้ คุณซื้อแบบ commercial ได้ และสามารถเอามา modify ได้ คุณซื้อแบบcommercial ได้ modify ได้ redistributed ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะมี license หลากหลายรูปแบบ แต่ว่าโดยพื้นฐานแล้วเนี่ย วันนี้ที่เราจะมาคุยกันเนี่ยจะมี license 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกคือคุณซื้อแบบขอสิทธิ์ในการแบบ เอาพิมพ์เขียวเนี้ยไปใช้งานตรงๆเลย คือคุณไม่สามารถ modify ได้นะครับ ก็คือคุณซื้อตัวพิมพ์เขียวของ CPU มาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ยคุณก็ไปซื้อ license ของพวกส่วนประกอบอื่นๆ เช่น คุณไปซื้อ memory มา คุณไปซื้อโมเด็มมา คุณไปซื้อ controller มา คุณไปซื้ออะไรพวกนี้มา แล้วก็เอามาผลิตเป็นตัวชิปชิปเดียวนะครับ ตัวพวกนี้เนี่ยก็คือเป็น license แบบที่คุณไม่สามารถที่จะดัดแปลงในเรื่องของตัว CPU design ได้เลยนะครับ ตัวอย่างของชิปที่ทำลักษณะแบบนี้นะครับ พูดเลยว่ามีเยอะมากนะครับ เช่นฝั่งของ MediaTek ใช่ไหมหรือว่า Samsung Exynos นะครับ แล้วก็พวก Qualcomm Snapdragon ที่อยู่บนโทรศัพท์ทั้งหมดส่วนใหญ่ในวันนี้นะครับ ก็จะเป็นรูปแบบที่ไม่มีการดัดแปลงใดๆทั้งสิ้นนะครับ ถามว่ารู้ได้อย่างไรครับว่าตัว CPU จาก ARM ตัวนี้ครับที่ใช้พิมพ์เขียวจาก ARM ตัวนี้มันไม่ได้ถูกดัดแปลงตัว CPU นะครับ โดยพื้นฐานหลักๆ แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่า ARM เนี่ยขายพิมพ์เขียวของ CPU ในชื่อทางการค้าที่เรียกว่า Cortex นะครับ ดังนั้นถ้าสมมติว่าเวลาคุณไปเปิดสเปคของ SoC ตัวนั้นๆดูนะครับ เช่นของฝั่ง Samsung Exynos อะไรอย่างเงี้ยครับ เราก็จะเห็นใน specification sheet นะครับว่าตัว CPU เนี่ยมันใช้ Core Cortex แล้วตามด้วยเลขบางอย่าง แล้วก็บวกกับ Cortex อะไรแบบนี้ก็คือเป็นสถาปัตยกรรมแบบ Big Little นะครับ ก็คือใช้เป็น asymmetric core เหมือนกับฝั่งที่ Apple Silicon ทำหรือว่าฝั่งของ Intel Generation ใหม่ๆทำนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าสิ่งที่ Intel กับ Apple ทำที่มีการใช้ Core P Core E Core แยกเนี่ย ARM เนี่ยเขามีสถาปัตยกรรมเรื่องนี้มานานมากนะครับ แบบเขาเรียกว่าแบบ Big Little นะครับลักษณะแบบนี้นะครับ เราก็จะเห็นว่ามันจะมี Cortex ชื่อของทางการค้าของ CPU ของ ARM ครับ แปะอยู่ในนั้นด้วยนะครับ นั่นแปลว่า CPU หรือว่า SoC ตัวนั้นเนี่ยใช้ CPU ที่ไม่ได้รับการดัดแปลงใดๆครับ ก็คือตามพิมพ์เขียวของ ARM เป๊ะๆเลยนะครับ อันนี้ก็คือ license แบบหนึ่งเนาะ ทีนี้อีกแบบหนึ่งเนี่ยจะเป็นแบบที่มีราคาขึ้นมาอีก มีสิทธิ์ในการใช้งานที่มากกว่าเดิมนะครับ นั่นคือลักษณะที่เราซื้อพิมพ์เขียวมา และเราสามารถที่จะเอาพิมพ์เขียวตัวเนี้ยมาทำการดัดแปลงจุกจิกจุกจิกสารพัดของกุ๊กกิ๊กเข้าไปได้นะครับ ยกตัวอย่างเจ้าที่มีการทำในลักษณะแบบนี้นะครับ ก็คือฝั่งของตัว Apple นะครับ ถ้าใครได้ลองไปสังเกต Apple ในยุคใหม่ๆนะครับ ชิปตัวตระกูล A Series หรือแม้กระทั่งว่าตัว M Series ทั้งหมดเลยเนี่ยครับ เมื่อชิปพวกนี้ครับ เวลาเราไป search ในสเปคดูเราจะไม่ได้เห็นชื่อของ Cortex อยู่ในตัวสเปคแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าคุณลองย้อนกลับไปตระกูล A เก่าๆเลยแบบ A3 A4 A5 อะไรพวกนี้ครับ ถ้าคุณลองไปดูในสเปคดูนะครับ คุณลองเปิด Wikipedia ดูก็ได้นะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีในสเปคอ่ะ มันจะมีคำว่า ARM Cortex something something อยู่นะครับ ก็คือสมัยก่อนเนี่ย Apple เนี่ยเขาก็มีการซื้อ license แบบปกตินี่แหละ ก็คือขอซื้อมาแล้วก็มาแปะโมเด็มแปะนู่นแปะนี่ แล้วก็ทำออกมาเป็นในชื่อของตระกูล A series นะครับ แต่ว่าพอในปัจจุบันนี้เนี่ย พอ Apple มี know how ในการที่จะแบบผลิตชิปเอง หรือว่ามีการพัฒนาชิปเองได้มากขึ้นนะครับ ในปัจจุบันตอนนี้เนี่ย Apple ก็เปลี่ยนมาซื้อ license แบบที่มันสามารถแก้ไขตัว Architect ของ CPU ได้บางส่วนนะครับ ซึ่ง Apple ก็ทำออกมาในชิปที่เป็นตระกูล M ทั้งหมดเนี่ยก็จะเป็นตระกูลที่มีการดัดแปลงทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ตระกูล A ผมไม่แน่ใจว่าตั้งแต่ A เท่าไหร่ครับ ตัวพวกนี้มันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงมาใช้ตัว Custom Core ของตัว Apple เองนะครับ ถามว่าทำไมบริษัทถึงต้องยอมจ่ายเงินเพิ่มเพื่อที่จะดัดแปลงเจ้าตัว CPU Core นะครับ 1 คือเพื่อสร้างความแตกต่างในท้องตลาดเนาะ คือสมมุติว่าคุณมี ARM Cortex something something มาอย่างเงี้ย ปรากฏว่าทุกๆคนก็ใช้ Cortex ตัวนี้เหมือนกันหมดอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกันถูกไหมครับ กับ 2 คือถ้าเขามีการเปลี่ยนแปลง Architect บางอย่าง เช่นเขามีการใส่ instruction บางอย่างเพิ่มขึ้นไป หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลง scheduler มีการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างพวกนี้ครับ ให้มันเหมาะสมกับแอปพลิเคชันที่ตัวเราต้องการจะใช้อะครับ เช่นสมมุติว่าผมทำอุปกรณ์สำหรับเป็นไมโครเวฟอย่างเงี้ยแบบผมใส่ instruction set ที่ทำให้ไมโครเวฟมันแบบเก่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้ก็คือทำให้ตัว CPU เนี้ยมัน optimize เข้ากับแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เราต้องการจะใช้งานได้มากขึ้นนะครับ ซึ่ง Apple เนี่ยก็เป็นบริษัทหนึ่งที่เลือกใน option นี้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ดังนั้นเนี่ย licensing ที่เราพูดถึงในวันนี้เนี่ยก็จะมี 2 แบบหลักๆด้วยกันนะครับ 1 ก็คือ license แบบที่ซื้อตัวพิมพ์เขียวของ CPU แล้วก็เอามาประกอบร่างกับอย่างอื่น แล้วก็ผลิตขายเป็นชื่อตัวเอง กับ 2 คือซื้อพิมพ์เขียวมา แล้วก็เอามาดัดแปลงตุ๊บๆๆใน CPU ด้วยนะครับ แล้วก็ประกอบร่างด้วยกับอย่างอื่น เช่นโมเด็มตึ๊ดๆใส่เข้าไป แล้วคุณก็เอาออกมาขายในชื่อของตัวเองมัน license พูดวันนี้ก็มี 2 แบบด้วยกันนะครับ ถามว่าแล้วมันเกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงเป็นเรื่องขนาดนี้ทั้งที่มันก็มี license ที่สามารถทำอะไรแบบนี้ได้อยู่แล้วสิ ปัญหานะครับมันอยู่ที่ตัว SoC รุ่นล่าสุดอย่างตัว Snapdragon X Series ที่เราเคยคุยกันในเรื่องของ Windows on ARM มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับ โดยที่แทนที่ Qualcomm เนี่ยจะไปซื้อ license สำหรับที่สามารถดัดแปลงตัว CPU core หรือว่า CPU แบบพิมพ์เขียวของ CPU ได้โดยตรงเนี่ย Qualcomm เนี่ยใช้วิธีการเข้าซื้อบริษัทที่ชื่อว่า Nuvia นะครับ บริษัท Nuvia เนี่ยเป็นบริษัทที่เกิดจาก engineer ของ Apple ที่รับหน้าที่ในการดูแลการออกแบบเรื่องของตัว ตัว Apple A Series ทั้งหลายนะครับเขาก็ออกมาจาก Apple เนอะแล้วก็ออกมาเปิดบริษัทที่ชื่อว่า Nuvia นะครับ โดยบริษัท Nuvia เนี่ยเขาก็มีการซื้อ license เพื่อที่จะปรับแก้พิมพ์เขียวของตัว ARM นั่นแหละ แล้ว Qualcomm เขาก็ซื้อบริษัท Nuvia ไปพร้อมกับเทคโนโลยีที่ Nuvia เนี่ยมีการดัดแปลง ARM CPU เข้ามาเป็นบริษัทลูกของ Qualcomm นั่นเองครับ และ Qualcomm เนี่ยก็นำเทคโนโลยีพร้อมกับพิมพ์เขียวที่ Nuvia เนี่ยพัฒนาขึ้นมานะครับ พัฒนาต่อไปเป็นตระกูล Qualcomm Snapdragon X Series ที่เราเห็นกันนั่นเอง ปัญหามันอยู่ที่ว่าตอนที่ Nuvia ครับเขาซื้อ license จาก ARM ครับเขาซื้อ license ในรูปแบบของบริษัทสตาร์ทอัพ ซึ่งพอ Qualcomm take over Nuvia ไป แล้ว Qualcomm ก็เอาแบบที่ใช้ license ของสตาร์ทอัพมาใช้อะครับ มันก็กลายเป็นว่ามันใช้เหมือนกับคุณใช้งาน license ผิดนะครับ มันก็เลยเกิดเป็นเรื่องครับ ซึ่งในกรณีนี้เนี่ย ARM เองเนี่ยก็ยื่นฟ้อง Qualcomm ไปแล้วตั้งแต่ปี 2022 นะครับ แล้วก็มีการขอเจรจากับตัว Qualcomm เนี่ยมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นผลนะครับ ก็เรียกได้ว่าระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการแขวะกันไปแขวะกันมานะครับ ประมาณแบบ Qualcomm พูดประมาณว่า ARM เนี่ยนะขูดรีดนู่นนั่นนี่นะด้วยการเพิ่มค่า licensing ขึ้นไปนะครับ หรือว่าในฝั่งของ ARM เองก็พูดว่าแบบเอ้ยแต่ว่าคุณเนี่ยมันใช้ license ผิดนะนู่นนั่นนี่อะไรเงี้ยครับ แบบก็คือ 2 คนเนี้ยก็ตีกันไปตีกันมานะครับ จนกระทั่งปี 2024 นี้เนี่ยก็เรียกได้ว่า ARM ก็เล่นใหญ่กว่าเดิมนะครับ ด้วยการส่งจดหมายนะครับ บอกยกเลิก license ล่วงหน้า 60 วันเลยนะครับ เรียกได้ว่าเป็นเรื่องใหญ่พอสมควรเลยทีเดียวนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าหากเรื่องนี้เนี่ย Qualcomm กับ ARM เนี่ยยัง ลงเอยกันแบบสวยๆ ไม่ได้เนี่ย ในอนาคตเนี่ยตัว Qualcomm เองเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะขายหรือว่าผลิตตัว SoC ที่มีการดัดแปลงตัว core ของ ARM ออกมาขายได้นะครับ แน่นอนว่ามันส่งผลกระทบโดยตรงกับฝั่งของพวกที่เป็น Snapdragon X Series เนี่ยเต็มๆ และในรุ่นในอนาคตด้วย รวมไปถึง SoC ตัวอื่นๆ ที่กำลังจะใช้เทคโนโลยีของตัว Nuvia ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ แต่ว่ามันเป็นคนละเรื่องกับตัว Snapdragon ที่เราใช้บนโทรศัพท์อยู่ในปัจจุบันตอนนี้นะครับ เพราะว่าอันนั้นเนี่ยคือเขาใช้ตัว Cortex Core เลยทีเดียว ก็คือเขาไม่ได้มีการดัดแปลงนะครับ ซึ่ง license ของตัว Qualcomm เองเนี่ยมันรองรับเรื่องนั้นอยู่แล้ว มันมีปัญหาแค่ license ในการที่คุณจะ modify ตัว CPU architecture เฉยๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็เลยไม่ต้องเป็นห่วงสำหรับในรุ่นปัจจุบันว่าเฮ้ยคุณจะโดนลอยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ไม่นะครับ มันไม่เกี่ยวนะครับ มันเกี่ยวแค่กับฝั่งของตระกูล X Series แล้วก็ชิปที่กำลังจะออกมาในอนาคตที่กำลังจะมีการใช้เทคโนโลยีของตัว Nuvia เท่านั้นนะครับ ตัวอื่นๆที่เป็น Cortex เนี่ยไม่ได้รับผลกระทบอะไรทั้งนั้นนะครับ ก็ต้องมารอดูกันต่อไปนะครับว่าสงครามระหว่าง ARM กับตัว Qualcomm เนี่ยใครจะ ใครจะตีกันยังไงนะครับ ก็ต้องรอดูกันต่อไปนะครับ แต่ว่าคนที่น่าจะสนุกที่สุดในตอนนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นฝั่งของ consumer นะครับ ก็เห็นคนตีกันช่ำๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าอนาคตกูจะเป็นยังไงต่อไปนะครับ ก็เรียกได้ว่าเราดูครับ เราดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับมีเท่านี้นะครับ แล้วก็พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย